สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับวันนี้ วันนี้เรามาลำลูกกาครับนะครับ ที่ดินสี่ไร่หนึ่งร้อยยี่สิบตารางวานะครับ ราคาขายที่ไรไร่ละสองล้านห้านะครับนะฮะราคานี้ถือว่าถูกแถวนี้นะ เพราะโซนแถวนี้ทำโกดังโรงงานกันเนี่ยนะครับ ซื้อมาทำโกดังโรงงานกันเนี่ยเดี๋ยวนี้ไร่ละสามล้านกว่านะ อีกอย่างนึงคือถนนในซอยเนี่ยลาดยางหกกิ๊บเลยนะครับนะไฟฟ้าน้ำพร้อมแล้วนะ แล้วซอยเนี่ยท้ายซอยนี่วิ่งไปแค่สามร้อยเมตรเนี่ย ด้านหลังเนี่ยเป็นแนวเวนคืนที่เขาจะสร้างมอเตอร์เวย์รอบที่สามเลยนะ สะดวกครับ เข้าออกสะดวกต่อไปเราวิ่งเส้นนี้ก็ได้นะครับนะวิ่งเส้นวงแหวนรอบนอกรอบไปเรื่อยๆนะครับนะครับ ส่วนซอยของเราเองเนี่ยนะตรงนี้ก็เป็นถนนซอยลาดยางเนี่ยนะชื่อซอยอะไรเพิ่มสุขหนึ่งนะครับนะครับนะท่านใดสนใจทำโกดังโรงงานเนี่ยนะฮะปลูกบ้านก็ยังโอ้โหแบบแจ๋วเลยนะนะครับลองเข้าไปชมนะ สนใจก็ติดต่อไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หก หก สอง ห้า สี่ นะครับ ที่ดินโซนลำลูกกานะครับ อยู่ใกล้กรุงเทพเหมาะทำโกดังโรงงานท่านใดที่กำลังหาที่ดินใกล้กรุงเทพนะครับที่อยู่ลำลูกกาเนี่ยขอเรียนเชิญนะครับนะครับนะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามเราจะมีที่ดินมาแนะนำให้ท่านเรื่อยๆนะครับนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ